สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับร้านเพชรไพฑูรย์พระเครื่องนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 4 นะครับ วันนี้มีจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ มานำเสนอเพื่อนๆพี่ๆ FC ที่สนใจพระเครื่องนะครับลุงป้าน้าอานะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมจอบหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับ ฝาก ช่องทางการติดต่อทางร้านเพชรไพฑูรย์พระเครื่อง นะครับผม สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 089-769-0849 หรือทัก ID Line มาที่ TOON 0897690849 นะครับผม สำหรับ EP ที่ 4 นี้นะครับ ทางร้านนะครับขอนำเสนอเป็นเหรียญจอบ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ องค์นี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรา ไล่ดูภาพโดยรวมก่อนนะครับผม นี่นะครับผม จอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผม องค์นี้พระสวยนะครับ สวยหน้าตาติดชัดเลยนะครับผม สำหรับ EP ที่ 4 นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเผื่อเวลาผมมีพระใหม่ๆอะไรขึ้นมานะครับพี่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆนะครับผมเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมนี่เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ เป็นไงครับเนื้อหานะครับ กระแสเนื้อนะครับจะเป็นออกเหลืองอมเขียวนะครับ กระแสเนื้อหล่อโบราณนะครับ ดูนะครับ พระพักตร์นะครับหน้าตานะครับ คมชัดลึกนะครับมีติดตาติดจมูกติดปากนะครับร่องข้างในครับลึกมากเลยนะครับนี่ดูกระแสเนื้อดูครับดูความเก่านะครับ ดูความเก่า ดูคราบใครคราบ ที่ติดตามซอกนะครับ ดูนะครับเก่าถึงยุคเลยนะครับ องค์นี้นะครับ ดู องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์แข้งตรงนะครับ ดูแข้งนะครับ หน้าแข้งที่ขาดูที่เส้นจีวรนะครับ ลึกนะครับ ลึกพระคมทุกรายละเอียดเลยครับ แม้กระทั่งร่องจีวรนะครับเนี่ยดูครับเม็ดตานะครับ เม็ดตาเป็นเม็ดๆเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์จอบเล็กนะครับ จอบเล็กวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ ดูด้านข้างนะครับ นี่นะครับ หูปิงนะครับ นี่เป็นการหล่อหูปิงนะครับ นี่นะครับ นี่ เป็นการหล่อ นี่นะครับ ดูด้านข้างนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เป็นการหล่อช่อนะครับ มีการแทงตะไบเก็บ เพื่อความเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ มีการแทงตะไบนี่นะครับ พระเขาจะหล่อนี่เป็นช่อเดือยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการแทงตะไบนะครับ เก็บ นี่ครับเก็บตะไบ นี่เป็นเอกลักษณ์ของพระหล่อเลยนะครับผม เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนี่ดูกระแสเนื้อนะครับ เนื้อเก่าเลยครับเก่าเนื้อเก่ากับดำเลยนะครับผมกับมันเก่า ผิวโลหะเนี่ยคือแห้งสนิทเลยนะครับ นี่ครับเหรียญจอบหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับ ดูกระแสเนื้อนะครับผมพยายามจะส่องให้เป็นจุดๆไล่ๆไปให้เพื่อนๆพี่ๆดูกัน ใจเย็นๆเลยนะครับผม สำหรับผมเป็นพ่อค้ามือใหม่นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ยินดีรับคำติชมนะครับเพื่อที่จะไปพัฒนาต่อนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวจะค่อยๆส่องดูนะครับ สำหรับเหรียญจอบพิมพ์เล็กองค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 089-769-0849 นะครับหรือทัก ID Line มาที่ TON 0897690849 นะครับผมสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากันได้นะครับผม อย่าลืมฝากกดติดตาม น้องด้วยนะครับผมน้องเป็นพ่อค้ามือใหม่นะครับผมสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 4 นะครับ สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 4 นะครับ น้องจะเน้นพระเป็นช่วงก็คือจะเน้นหาซื้อพระบ้านแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะดูเป็นพวกหลวงพ่อเงินสมเด็จเป็นหลักนะครับผม เพราะผมชอบพระแนวนี้สไตล์นี้นะครับ จะดูพระที่เราชื่นชอบไว้ก่อนนะครับผมนี่นะครับดูด้านข้างนะครับยิ่งเห็นข้างแล้วยิ่งแบบ องค์นี้ถ้าได้ส่องตัวจริงแล้วคือแบบไม่อยากวางนะครับดูนะครับเนี่ย ดูความมันความเก่า ดูครับดู สุดๆครับองค์นี้ สำหรับ EP ที่ 4 นี้นะครับกับจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์เล็กนะครับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับสามารถโทรมาสอบถามน้องได้นะครับผมสามารถโทรมาสอบถามที่เบอร์ 089-769-0849 หรือทัก ID Line มาที่ TOON 0897690849 นะครับผม สำหรับ EP ที่ 4 นี้นะครับ ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับแล้วไว้พบกันกับ EP ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับผม